สวัสดีครับ เจอกับช่างพุทธนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ช่างพุทธจะมาสอนนะครับ อุด อี จี อาร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ป้ายแดงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวออโต้ตัวออโต้นะครับ หรือว่าตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะออโต้ตัวเตี้ยตัวสูง เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ หรือ มิว เอ็กซ์ ตัว โฉมปัจจุบันก็คือล่าสุดเนี่ย กับตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อ่าฟังเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เนี่ย Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับ อุดตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่คลิปนี้ เดี๋ยวจะสอนอุดให้นะครับ แบบละเอียดเลยคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีบล็อกหนึ่งอันนะครับ แผ่นอุด อี จี อาร์ สองแผ่นนะครับ ก็คือแบบนี้ เน้นนะครับ เน้นเป็นแผ่นสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ นะครับ ความหนาอย่างน้อยๆ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ก็ใช้หนาสุดไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ทะลุนะครับ อ่า ลูกบล็อกนะครับ เราจะใช้เป็นเบอร์ สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวต่อนะครับ ต่อสั้นหนึ่งอัน ต่อยาวหนึ่งอันก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ประแจแหวนข้างนะครับ เบอร์ สิบสอง ที่เราจะต้องใช้นะครับ นี่นะครับ ก็เราจะใช้อุปกรณ์ประมาณเท่านี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งในการอุดกันนะครับ ว่าทำยังไงหรือยังไงไป อ่ะต่อนะครับ อันนี้ผมก็คลายไว้หมดแล้วนะครับ วิธีการถอดนะครับ เริ่มจากนะครับ ใช้บล็อกนะครับ ใช้บล็อกถอดนะครับน็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาถอดน็อตตัวนี้ตัวกลาง นะครับ ตัวนี้นะครับที่นิ้วชี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เอาแหวนข้างตัวนี้ นะครับ แหวนข้างนะครับ มาขันตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ขันตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ขัน ขันเนี่ยครับสองตัวนะครับคลายก่อนเสร็จแล้วนะครับน็อตที่มันข่มตูดมอเตอร์อยู่เนี่ยสองตัวซ้ายขวา ให้เรานะครับ เอาบล็อก นะครับ นี่มาขันออกนะครับ ตามนี้เลยคลายน็อตออกหมดแล้วเอาน็อตออกให้หมดเลยนะครับ จะได้ทำงานง่าย ก็เรียบร้อยนะครับคลายน็อตออกมาหมดแล้วนะครับ ก็น็อตจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวเนี่ยครับ จะมีทั้งหมดเจ็ดตัว ก็ตอนนี้นะครับ ขั้นตอนการวางแผ่นนะครับ ให้เราเอามอเตอร์ขึ้นมาก่อน แบบนี้ จากนั้นเราจะเห็นแล้วนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะดูดไอเสียจากตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยลงด้านล่างก็คือตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับ ให้เราเอาแผ่นนะครับ ตูดมอเตอร์นะครับ แผ่นนี้นะครับ วางลงไปเลย ต้องวางจุดนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะได้ป้องกันนะครับ พวกเศษ เศษเหล็กเศษอะไรเนี่ยมันร่วงเข้าไปนะครับ เราก็ต้องวางแผ่นนี้ก่อนเลย จากนั้น เห็นประเก็นตัวนี้ไหมครับ ตัวตัวประเก็นตัวใหญ่เนี่ยปากวาล์วเนี่ยตัวนี้เอาออกมาเลยนะครับ ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ประเก็นนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เอาออกมาเลยนะครับ ประเก็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นนะครับ แผ่นตัวนี้ที่ได้ไปนะครับ ต้นทางไอเสียนะครับ ก็เอามาเสียบตรงนี้ นี่เสียบตรงนี้เลย เสียบแผ่นนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่น็อตได้เลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็เอาน็อตใส่ได้เลย ใช้เครื่องมือเป็นก็ทำไม่ยากครับเนี่ยทำตามที่ผมรีวิวได้เลย นะครับ แล้วก็จุดนี้ด้วยนะครับ ยังไม่ต้องไปขันแน่นมากนะครับ เอาแค่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ตรงตูดมอเตอร์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็เอามอเตอร์เนี่ยวางทับไปได้เลย เพราะว่าการอุดแบบนี้มันจะเรียบๆนะครับใช้ cooler เดิมนะครับในการวน เนี่ยครับแบบนี้ แล้วก็จัดการ อุดได้เลยหาอะไรเคาะๆหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดมันฟิตเนี่ยก็เคาะนิดนึงเพราะว่าแผ่นของเราเนี่ยหนา หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ เสร็จแล้ว น็อตที่ข่มตูดมอเตอร์ตัวนี้ให้เราใส่ข่มไปก่อนเลย นะครับ ใส่ไปเลย มันจะมีสองตัวครับใส่ไปเลย สุดเอื้อมเลยเดี๋ยวมาด้านนี้แล้วกัน นะครับ ก็แบบนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้นี่หนึ่งจุดนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอีกหนึ่งจุด นะครับจากนั้นนะครับให้เราใส่น็อตตรงปากวาล์ว ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ ชัดๆนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับน็อตยึดฐาน cooler ให้เราใส่ด้วยนะครับเป็นน็อตตัวนี้ จะใส่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะครับพอเราอุดเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะคงอยู่ในสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับก็จะเห็นแผ่นอุด ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งต้นทางไอเสียส่วนตำแหน่งตูดมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์มันทับไปแล้วนะครับก็มองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ข้อดีนะครับเราใช้ cooler เดิมก็คือตัวเนี้ยเขาเรียก oil cooler น้ำวนนะครับมันระบายความร้อนของไอเสียมันก็ใช้ของเดิมโรงงานเนี่ยวนเข้ามาเนี่ยท่อมันนะครับเนี่ยท่อนะครับวนเข้ามา วนปึ๊บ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 ได้ปกตินะครับแต่ถ้ากรณีอุดแผ่นสีมันต้องยกตัวนี้ออกพอยกออกเนี่ยเราต้องต่อท่อน้ำวนเพิ่มข้อดีคือเห็นแผ่นอุดนะครับข้อเสียนะครับคือเราต้องคอยตรวจเช็คนะครับว่าท่อน้ำวนเรามันจะรั่วไหมมันจะแตกไหมต้องคอยดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าแตกถ้ารั่วมาปัญหาเกิดเลยก็หมั่นเช็คกันด้วยนะครับอุด อี จี อาร์ ดี ทั้งสองแบบนะครับอยู่ที่ทุกท่านเลือกนะครับว่าต้องการเรียบๆหรือต้องการแบบโชว์แผ่นนะครับกรณีที่เราอุดแผ่นเลสถ้าเน้นเป็นเกรดวัสดุที่ดีนะครับสามศูนย์สี่หนา หนึ่งจุดห้า มิลใช้ไปเลยครับไม่มีทะลุทำไมมั่นใจก็แสนสองแสนโลถอดมาดูเอานะครับแต่ส่วนมากจากประสบการณ์นะครับไม่มีทะลุแม้แต่คันเดียวนะครับถ้าใช้เป็นเกรดสามศูนย์สี่หนา หนึ่งจุดห้า มิลและต้องอุดหัวท้ายนะครับก็เรียบร้อยนะครับสวยงาม หากไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับขอฝากอีกหนึ่งรีวิวนะครับอุด อี จี อาร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ